โอ้แดดแรงมากเลยอะ อุ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหมก็ดูสิคะแสงแดดวันนี้เนี่ยแรงจริงๆเลยค่ะพักเลยต้องขอปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดกันซะหน่อยค่ะ ส่วนตอนนี้ก็ทาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่หวั่นแม้วันที่แสงแดดจะแรงแค่ไหนนะคะ เพราะว่ารายการ @Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงาน วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับเจ้าแสงแดดกัน เพราะว่าแสงแดดเนี่ยแหละค่ะ เป็นพลังงานสะอาดนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ว่าแต่คุณผู้ชมสามารถนำเอาเจ้าแสงแดดนี้เนี่ยไปใช้ทำประโยชน์อะไรได้อีกบ้างนะ แสงแดด
แสงแดดก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยครับ แปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ครับ
ก็น่าจะเอาไปทำแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เช่นพวกแบบโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยครับ
จริงๆ แล้วแสงอาทิตย์เป็นวัตถุดิบที่ไม่มีต้นทุนในการผลิตค่ะ ซึ่งเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถขาดแสงแดดได้ด้วยนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะรับแสงแดดได้โดยตรง และจะไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรา เพราะที่แน่ๆเนี่ยทำให้ผิวเสียอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรานะคะก็นำแสงแดดมาใช้ประโยชน์ได้หลายด้านค่ะ ก็อย่างเช่นนำเอาแสงแดดมาเป็นพลังงานทดแทนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลากหลายหน่วยงานนะคะ ได้คิดค้นเครื่องมือที่จะนำเอาแสงแดดมาใช้เป็นพลังงานทดแทน เพื่อนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า อย่างที่เราเห็นตามบ้านเรือนค่ะ มีการติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Solar Rooftop ว่าแต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า Solar Rooftop คืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
ไม่รู้จักละครับ แล้ว Solar Rooftop ที่ว่าเนี่ยครับ มันเป็นยังไงครับพี่
Solar Rooftop ไม่แน่ใจครับว่าใช่โซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาบ้านหรือเปล่าครับ
จากความเข้าใจเดิมๆที่ว่าการลงทุนผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จะมีต้นทุนที่สูงกว่าพลังงานทางเลือกอื่นๆ แต่ปัจจุบันค่ะได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีแผงโซลาร์เซลล์อย่างต่อเนื่องทำให้ราคาแผงโซลาร์เซลล์ลดลง แต่กลับมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นั้นมีประโยชน์กับประชาชนอย่างไร ช่วงหน้าเราไปหาคำตอบกันค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยถือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่มีศักยภาพสูงนะครับ ประชาชนถ้าสนใจเรื่องเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเฉพาะโครงการ Solar Rooftop นะครับ โครงการ Solar Rooftop ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยเป็นโครงการที่ติดตั้งแผงแสงอาทิตย์ เมื่อผลิตไฟฟ้าได้ก็จะขายเข้าการไฟฟ้าทั้งหมด นะครับขายเข้าการไฟฟ้าทั้งหมด ในอัตราที่ ให้ราคาดีกว่า ราคาค่าไฟปกตินะครับคือให้ราคาที่ประมาณ6บาท85 สตางค์ต่อ 1 หน่วยไฟฟ้า
พลังงานหมดก็หมดกัน
พลังงานกลับมาแล้ว
ใช้พลังงานทดแทนดีกว่า กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่า Solar Rooftop และโซลาร์ฟาร์ม แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร Solar Rooftop เป็นการนำเอาแผ่นโซลาร์เซลล์มาติดตามหลังคาบ้านเรือน เพื่อนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า และนำไฟฟ้าที่ได้มาใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้าน ส่วนไฟฟ้าที่เหลือใช้ก็สามารถนำไปขายแก่การไฟฟ้าได้ ส่วนจำนวนไฟฟ้าที่ผลิตได้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของแผ่นโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งนั่นเองค่ะ ส่วนโซลาร์ฟาร์มนั้นถือเป็นธุรกิจที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อนำไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปขายให้กับการไฟฟ้าเท่านั้น และในการทำโซลาร์ฟาร์มจะต้องใช้พื้นที่มากกว่า รวมถึงเงินทุนที่ต้องใช้มากกว่าด้วย ได้รู้ถึงความแตกต่างกันไปแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูสถานที่ที่มีการติดตั้ง Solar Rooftop กันนั้น เราไปฟังนโยบายของทางภาครัฐเกี่ยวกับ Solar Rooftop กันก่อนดีกว่าค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยถือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่มีศักยภาพสูงนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งประเทศไทยเป็นประเทศในเขตร้อนแล้วก็มีแสงแดดยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นบางจุดเนี่ยที่ เมฆน้อยหน่อยนะครับก็จะและฝนตกน้อยหน่อยเนี่ยก็จะมีศักยภาพสูงโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางบางแห่งนะครับปัจจุบันภาครัฐเองก็ส่งเสริมนะครับให้นำแผงแสงอาทิตย์เนี่ยมาติดบนหลังคาบ้านนะครับภายใต้โครงการที่ชื่อว่า Solar Rooftop นะครับ Roof ซึ่งแปลว่าหลังคา Top ที่แปลว่าข้างบนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น Solar Rooftop ก็แปลว่าเอาแผงโซล่ามาติดบนหลังคา โครงการลักษณะนี้เนี่ยส่งเสริมอยู่ 2 รูปแบบเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็คือส่งเสริมในอาคารโรงงานขนาดใหญ่ ติดเป็นแผงขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นเมกะวัตต์อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ส่งเสริมให้มีการขายไฟเข้าระบบประมาณ100เมกะวัตต์ส่วนที่2ก็คือการส่งเสริม Solar Rooftop เช่นกันแต่ว่าเป็นขนาดเล็กขนาดจิ๋ว ติดบนหลังคาบ้านนะครับขนาดนี้ต่ำกว่า10กิโลวัตต์ที่มีมติมาจะเป็น Solar Rooftop สำหรับครัวเรือนนะครับเพราะฉะนั้น คนที่เป็นครัวเรือนก็ดูจากมิเตอร์ประเภทไฟฟ้านะครับที่เป็นประเภทบ้านอยู่อาศัยก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับแต่รายละเอียดคงต้องรอประกาศรับซื้อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโครงการ Solar Rooftop ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยเป็นโครงการที่ติดตั้งแผงแสงอาทิตย์เมื่อผลิตไฟฟ้าได้ก็จะขายเข้าการไฟฟ้าทั้งหมด นะครับขายเข้าการไฟฟ้าทั้งหมดในอัตราที่ ให้ราคาดีกว่า ราคาค่าไฟปกตินะครับคือให้ราคาที่ประมาณ6บาท85 สตางค์ต่อ1หน่วยไฟฟ้าขณะที่ค่าไฟ ที่บ้านใช้เนี่ยตกประมาณสัก3บาท90ต่อ1หน่วยไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะเสมือนว่าเป็นการส่งเสริมเพื่อให้ ครัวเรือนสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าขายเข้าระบบได้นะครับแต่ในอนาคต ทิศทางเนี่ยเราอยากจะเน้นแล้วก็ส่งเสริมไปในทิศทางที่อยากจะให้ครัวเรือนผลิตไฟฟ้าเองใช้เอง แล้วหากเป็นไปได้มีส่วนเหลือส่วนเกินค่อยขายเข้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาบ้านขนาดไม่เกินประมาณ160ตารางเมตรนะครับซึ่งเทียบเท่ากับขนาดไม่เกิน10กิโลวัตต์สำหรับครัวเรือนเนี่ยนะครับก็ให้ถือว่าเป็นการไม่เข้าข่ายการปรับปรุงอาคารนะครับแต่ขออย่างเดียวให้มีวิศวกรเซ็นรับรองมาในการออกแบบนะครับเพราะว่าหลังคาบ้านของเมืองไทยเนี่ยมีการออกแบบที่หลากหลายนะครับบางแห่งก็เป็นเมทัลชีต นะครับบางแห่งก็เป็นคร่าวไม้แปรไม้ตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์นี้นะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นการให้ วิศวกร ออกแบบมาอย่างชัดเจนเนี่ยจะช่วยทำให้มีความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับประชาชนถ้าสนใจเรื่องเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะโครงการ Solar Rooftop นะครับผมก็อยากให้เริ่มจากการที่ 1 ประเมินโครงสร้างหลังคาตัวเองนะครับว่ามีขนาดประมาณเท่าใดหันไปในทิศทางใดนะครับเพราะว่าสำหรับประเทศไทยแล้วทิศทางที่เหมาะสมในการติดตั้งแผงแสงอาทิตย์เนี่ยแผงแสงอาทิตย์ควรจะหันหน้าไปทางทิศใต้หรือทางทิศตะวันตกนะครับนอกจากเรื่องของการประเมินว่าเราจะมีพื้นที่ติดแผงแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้านเราได้ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ควรประเมินว่า ตัวเราเองบ้านเราเองเนี่ย มีการใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับเผื่อว่าในอนาคตนอกจากจะติดเพื่อขายการไฟฟ้าแล้วท่านอาจจะสนใจที่จะ ติดตั้งแผงแสงอาทิตย์แล้วใช้เองในบ้านของท่านเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องเริ่ม ทั้งบ้านนะครับอาจจะเฉพาะระบบแสงสว่างก่อนก็ได้นะครับ ตัวขับเคลื่อนใหญ่เช่นแอร์หรือตู้เย็นก็อาจจะใช้ไฟของการไฟฟ้าไปก่อนนะครับส่วนเรื่องการระเบียบขั้นตอนการขออนุญาตเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ขอให้ติดตามประกาศของทางราชการต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการไฟฟ้าจะเป็นทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือแม้กระทั่งกรมพัฒนา พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเองซึ่งแม้ว่าอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการออกใบอนุญาตแต่ว่า เป็นกรมที่ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนพลังงานทดแทนในภาพรวมของประเทศครับ
หลังจากที่ฟังนโยบายเกี่ยวกับ Solar Rooftop จากทางภาครัฐกันไปแล้วนะคะ หลายคนคงสนใจอยากจะติดตั้ง Solar Rooftop กันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยคงต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยค่ะ เพราะว่าการติดตั้ง Solar Rooftop ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่สูงอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูการติดตั้ง Solar Rooftop กัน และก็ไปพูดคุยกับวิศวกรผู้ดูแลเรื่องนี้กันด้วย ซึ่งวันนี้นะคะพามาถึงที่นี่เลยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี ที่โครงการเยาวชนหญิงสู่ชีวิตใหม่ศูนย์กาญจนบุรีมูลนิธิดวงประทีปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเขามีการติดตั้ง Solar Rooftop กันอยู่ด้วย แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
หนึ่งนะครับคือง่ายๆเลยที่มองเห็นก็คือไม่เปลืองเนื้อที่ของเรา
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราติดบนหลังคา ตกเฉลี่ยอยู่ปีหนึ่งได้ประมาณ 13,000 หน่วยนะครับ
13,000 หน่วย
ก็รายได้เฉลี่ยต่อปีก็ตกอยู่ประมาณ 90,000 กว่าบาทครับ
90,000 กว่า
ค่ะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเราติดตั้งตัวหนึ่งก็ประมาณ 10 กิโลวัตต์
ค่ะ
เราอยากจะมี 3 ตัวนะคะ
อ๋อ
ก็รวมแล้วเนี่ย 30
30 ค่ะ 30 กิโลวัตต์
กิโลวัตต์นะคะ
ค่ะ
ใช้พลังงานแต่พอดี ดีกว่า กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณปิติพลหงน้อยค่ะ ซึ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้าผู้ดูแลการติดตั้ง Solar Rooftop จากบริษัทเกรนโซนประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พออยากทราบว่า Solar Rooftop เนี่ยค่ะมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
Solar Rooftop นะครับคือเป็นโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคานะครับ
ค่ะ
คือโดยปกติเราจะเห็นกันว่าโซลาร์เซลล์นี้ติดตามพื้นดินอย่าง Solar Rooftop นี้ครับคือเราทุกบ้านมีหลังคาแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผมคือเราไม่ต้องเปลืองโครงสร้างโดยการที่เราสามารถติดได้บนหลังคาง่ายๆนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
ก็คือรูปทรงของหลังคาค่ะที่มันจะเป็นมุมเหมือนแบบว่าสามเหลี่ยมแบบเนี้ยมันก็คือเหมือนเป็นฐานของโซลาร์เซลล์ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราไม่ต้องไปติดตั้งโครงเหล็กเพิ่ม
อ๋อ ไม่ต้องทำโครงสร้างขึ้นมาเพิ่ม
ใช่ครับผม
นี่ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนดีของการที่เรานำมาติดตั้งบนหลังคา
ใช่ครับผม
มากกว่าที่จะติดตั้งบนพื้นดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้ว
อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบบ้านสมัยใหม่ที่เขาไม่ได้ทำเป็นหลังคาอย่างนี้สามารถติดได้เหมือนกันไหมคะ
ก็ต้องดูว่าโครงสร้างหลังคาของเขาทำมาจากอะไรครับ
ค่ะ
คือดูจากแปลนของทางโยธาว่ามีความกว้างความยาวแล้วก็วัสดุนี้ทำมาจากอะไรบ้างใช่ครับแล้วเราถึงจะมาวิเคราะห์กันอีกทีว่าสามารถติดได้หรือเปล่า
อืม อ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วสำหรับการติดตั้งค่ะ Solar Rooftop มันมีข้อดียังไงอะคะทำไมเราถึงต้องติดตัวนี้ด้วยคะ
ก็คือ หนึ่งนะครับคือง่ายๆเลยที่มองเห็นก็คือไม่เปลืองเนื้อที่ของเรา
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราติด บนหลังคา คือมันเป็นองศาที่สูงจากพื้นดินขึ้นไป แล้วไม่มีอะไรไปขวางการรับแสงของแผงโซล่าเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อแต่พอเขาได้ยินคำว่าโซลาร์เซลล์กับตัวเนี้ย
ใช่ครับผม
Solar Rooftop มันเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับเหมือนกันเพราะว่า
อืม
Solar Rooftop นี้ก็คือเหมือนแบบใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาทำแต่ทำบนหลังคาแค่นั้นเองครับ
อ๋อเหมือนเป็น subset กัน
ใช่ครับย้ายจากพื้นขึ้นมาทำบนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อืม แล้วอย่างงี้คนที่สนใจค่ะประชาชนทั่วไปสามารถติดตั้งเองได้ไหมคะ
ก็ติดตั้งเองได้นะครับแต่ต้องขออนุญาตจากทางการไฟฟ้าก่อน
ค่ะ อ๋อต้องขออนุญาตก่อน
ใช่ครับผม
ระยะเวลาในการติดตั้งนี่นานไหมคะ
แล้วแต่ขนาดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ40แผ่นนะครับจะอยู่ที่ระยะเวลาอยู่ที่3-5วัน
ค่ะ 3-5วันโอ้โฮแสดงว่าการติดตั้งนี่ก็คือใช้ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกันไม่ใช่แค่ว่าวันเดียวเสร็จ
ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะว่าเราต้องคำนวณอะไรหลายๆอย่างครับเพื่อความ
ค่ะ
ปลอดภัยนะครับเพราะว่าหลังคาบางที่อาจจะเป็นหลังคาที่เก่าบางทีโครงสร้างข้างในอาจจะเป็นไม้หรือเป็นเหล็ก
อืม
เราต้องดูกันก่อนว่า น้ำหนักเนี่ยมันจะกระจายโดยทั่วหรือเปล่าใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่ให้มันอยู่ในจุดจุดเดียวเพราะว่าอาจจะทำให้หลังคาพังได้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยค่ะจริงๆแล้วการติดตั้ง Solar Rooftop อย่างเงี้ยค่ะมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนยังไงอะคะ
ก็เราเน้นความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับเราใช้อย่างสมมุติ40แผ่นนี้ครับเราใช้
ค่ะ
พื้นที่กี่ตารางเมตรแล้วน้ำหนักโดยรวมเท่าไหร่แล้วกระจายต่อพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่ครับ
อา ค่ะอ๋อ
ใช่ครับ
ส่วนการดูแลรักษาเมื่อติดตั้งไปแล้วมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ก็3-4เดือนครั้งหนึ่งถ้ามันมีฝุ่นเกาะก็เอาน้ำไปฉีดแล้วก็หาแปรงไปถูอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้ามันมีฝนตกก็
อืม
ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับเพราะว่าฝนจะคอย
ค่ะ ชะล้างอ๋อโอ้โฮแสดงว่าการดูแลก็ไม่ได้มีการดูแลที่ยุ่งยากอะไรมากนัก
ล้างให้เรา ใช่ ใช่ครับผม
อย่างงี้เวลาติดตั้งไปค่ะราคาต้นทุนประมาณกี่ปีถึงจะคืนทุนนะคะ
กี่ปีเหรอครับก็อยู่ที่ ขนาดที่เราติดตั้งแล้วก็ว่าเรา
ค่ะ
ผลิตได้มากเท่าไหร่ใช่ครับแต่อย่างสมมติเนี่ยอันนี้40กิโลวัตต์นะครับ
อืม ค่ะ
ตกเฉลี่ยอยู่ปีหนึ่งได้ประมาณ 13,000 หน่วยนะครับ
อืม
ก็รายได้เฉลี่ยต่อปีก็ตกอยู่ประมาณ 90,000 กว่าบาทครับ
90,000กว่าบาทจริงๆการติดตั้ง Solar Rooftop ก็คือว่าเราสามารถนำมาใช้เป็นกระแสไฟที่ใช้ในครัวเรือนของเราก็ได้หรือจะใช้ในการขายส่งให้การไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับ ก็ได้ครับ ครับอยู่ที่สัญญาที่เราขอไปครับ
อ๋อโอเคค่ะโอ้โฮตอนนี้นะคะเราก็พอที่จะรู้จัก
นะครับ
Solar Rooftop กันพอสมควรแล้วค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันบ้างดีกว่าเมื่อมีคนติดต่อเข้ามาว่าอยากติดตั้ง Solar Rooftop ต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกนะครับก็คือทางผมจะ เข้าไปดูว่าหลังคาเนี่ยเป็นชนิดอะไรบ้างก็คืออย่างสมมติเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่เมทัลชีตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูโครงสร้างด้านในว่าเป็นเหล็กเป็นไม้หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมาดูว่าแปลนโยธาว่าหลังคาเนี่ยกว้างยาวเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วทีนี้เราจะมาดีไซน์แบบอีกทีหนึ่ง
อ๋อมีการดีไซน์ก่อนด้วย
ใช่ ครับผม
ค่ะอย่างที่นี่ค่ะตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วอะคะ
ก็ตอนนี้เหลือวายสายอย่างเดียวครับ wiring สายเข้า
อืม
ตู้ DC แล้วก็จาก
ค่ะ
DC ไปที่อินเวอร์เตอร์แล้วก็เข้า AC แล้วก็ เอาไป sync กับ PEA ได้เลยครับ
โอ้ฟังดูแล้วอาจจะงงๆนะคะอยากให้เล่าถึงขั้นตอนในการทำงานของมันหน่อยค่ะตอนนี้ที่ติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการทำงานของมันสำหรับคนที่เรียกว่าเป็นลูกค้าของเราอะค่ะที่ให้เรามาติดตั้งนี่คือเขาต้องดูแลอะไรยังไงต้องเริ่มต้นทำอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ อุปกรณ์พวกเนี้ยครับ มันจะไม่มีอะไรมากถ้าเบรกเกอร์ไม่ทิป
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันเลยครับ
อ๋อก็ปล่อยให้มันทำงานไป
ใช่ ใช่ครับผม
อืม
ส่วนมากถ้าไฟมันไม่เกิน เบรกเกอร์ของเราอะครับมันไม่ทิปแน่นอนครับ
ค่ะ
ใช่ครับมันจะเป็นเราจะคำนวณมาให้มันพอดีเลยครับเพราะว่าถ้ามัน
อืม
peak ขึ้นไปปุ๊บเราก็ต้องมีการป้องกันอุปกรณ์ของเราเหมือนกัน
อย่างงี้การเลือกติดตั้งค่ะเราก็เลือกให้ทางบริษัทมาติดตั้งน่าจะปลอดภัยกว่าที่เราไปศึกษาแล้วก็มาติดตั้งเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับดีกว่าเราไปทำแบบ
อืม
ไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ปุ๊บ ไฟฟ้าอาจจะลัดวงจรทำให้บ้านเราไฟไหม้ได้
ค่ะ อ๋อแต่ว่าการติดตั้งหลังคา
ใช่
Solar Rooftop ก็ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอเราติดไปมันจะคุ้มค่ากับเงินทุนที่เราแบบลงทุนไปไหมคะ
คุ้มนะครับ ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าสัญญาการขายหรือ
อืม
adder เนี่ยครับคือมีสัญญาอยู่ที่25ปี
ค่ะ อืม
25ปีนี่ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้เวลาแค่อย่างที่นี่นะครับใช้เวลา 6-7 ปีในการคืนทุน
ค่ะ อ๋อ
แล้วอีก18ปีที่เหลือล่ะครับอันนั้นคือกำไรของเราแน่นอนครับ
อืมกำไร โอ้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิติพลหงน้อยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
หลังจากที่ได้ฟังคุณปิติพลวิศวกรผู้ควบคุมงานในครั้งนี้อธิบายถึงเรื่องราวของ Solar Rooftop ให้เราเข้าใจกันแล้ว ต่อไปเราจะไปพูดคุยกับคุณครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะ ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการและผู้ก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีปแห่งนี้ค่ะ ว่าภายหลังจากที่ได้ติดตั้ง Solar Rooftop แล้ว จะมีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรกันบ้างค่ะ
แล้วทำไมที่นี่ถึงได้มีการเลือกติดตั้ง Solar Rooftop ล่ะคะ
ค่ะก็เป็นเพราะว่านโยบายของรัฐบาลที่ต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการแบ่งเบาภาระ
ค่ะ อืม
เรื่องของ การใช้พลังงานนะคะแล้วก็พลังงานที่เรามีก็คือแสงอาทิตย์
ค่ะ
ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ พระอาทิตย์เนี่ยจะให้พลังงานมากที่สุดในบรรดาจังหวัดอื่นๆนะคะก็เราก็คิดว่าเมื่อมีนโยบายแล้วก็เราก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ
ทรัพยากรที่จะ ทำประโยชน์ได้ นะคะเราก็จึงได้
อ๋อ ค่ะก็เลยมีคิดโครงการนี้ติดตั้งอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ติดตั้งค่ะติดตั้งขึ้นมา ค่ะ
แล้วปกติแล้วการใช้ไฟฟ้าของที่มูลนิธิแห่งนี้ค่ะใช้ไปกับทางด้านไหนบ้างคะ
ก็มีหลายชีวิตนะคะที่เด็กๆเนี่ยจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านหนังสือนะคะแล้วเดี๋ยวนี้เด็กโต ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเรื่องคอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้นะคะแล้วก็
ค่ะ
หุงข้าวทำเบเกอรี่
อ๋อเรียกได้ว่าทุกอย่างเลย
ค่ะเบเกอรี่ฝึกอาชีพ
ค่ะ
นะคะปั๊มน้ำเพราะเรามีแปลงเกษตรด้วยเรียกว่า
อืม
พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของชีวิตของพวกเราไปแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่มีไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งอันนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เราจะสามารถเหมือนกับว่าหากำไรสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ด้วยจากที่เมื่อก่อนนี้ค่ะเราเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าส่วนตอนนี้ในเมื่อเรามีการติดตั้ง
ค่ะ
Solar Rooftop เราเป็นผู้ขายแล้วด้วยตรงนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่เป็นนโยบาย
ค่ะ
ที่รัฐบาลเองเนี่ยต้องการที่จะให้ ประชาชนนะคะ นำเอาการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอาไฟฟ้าเนี่ยมาขายเราก็รู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมในการที่จะอนุรักษ์พลังงานหรือการสร้างพลังงานมากขึ้นก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะแต่อยากจะได้มีราคาสูงขึ้นอีกหน่อย
ค่ะ อืมค่ะสำหรับรายได้ค่ะที่ได้จากการขายไฟฟ้าตรงนี้ให้กับทางการไฟฟ้าค่ะคิดว่าจะมาสนับสนุนด้านไหนของมูลนิธิบ้างคะ
ก็คงจะเป็นเรื่องอาหารนะคะเรื่องการศึกษาเด็ก
ค่ะ
เรื่องของ หยูกยาที่เด็กจะต้อง ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ
อืม
ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆสำหรับการเลี้ยงเด็กเนี่ย56
ค่ะ
ชีวิต
56ชีวิตเลยนะคะสำหรับที่นี่
ค่ะ ก็รวมเจ้าหน้าที่ไปก็เหลือเกือบ80 ชีวิตนะคะที่จะต้องดูแลให้คุณภาพเหล่านี้เนี่ยเขาเด็กๆเขาเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเก่งดีและมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะมีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตในทางที่สร้างสรรค์ของเขาต่อไปในอนาคตเราต้องการที่จะอยากจะมี
อืม ค่ะ
นะคะโซลาร์เซลล์ rooftop มากกว่านี้อีกหน่อยนึง
อืมพอพูดถึงเรื่องของอนาคตค่ะคุณครูมีการวางแผนที่จะใช้ Solar Rooftop ในอนาคตยังไงบ้างคะ
ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเราติดตั้งตัวหนึ่งก็ประมาณ 10 กิโลวัตต์นะคะแต่เราเองเนี่ยวางแผนไว้ว่าถ้าจะให้
ค่ะ
ครอบคลุมพื้นที่แล้วก็กิจกรรมของเราทั้งหมดเนี่ยเราอยากจะมี3ตัวนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็รวมแล้วเนี่ย 30
30ค่ะ 30กิโลวัตต์
กิโลวัตต์นะคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าการที่จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นพลังงานที่ปลอดมลพิษนะคะ
ค่ะ ก็คือว่าอนาคตอาจจะมีติดตั้งเพิ่มอีก2ตัวด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณครูนะคะฝากถึงข้อดีค่ะของการใช้พลังงานทดแทนหน่อยค่ะ
ค่ะก็พลังงานทดแทนเนี่ยนะคะ เป็นพลังงาน ของแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานธรรมชาตินะคะแล้วเราสามารถที่จะนำเอาพลังงานธรรมชาติมาใช้ทดแทนกับพลังงานทรัพยากรใต้ดินเนี่ยนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่เราควร สมควรอย่างยิ่งค่ะการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยได้มาใช้ นะคะต่อ ทั้งเรื่องของในครัวเรือนต่ออุตสาหกรรมเป็นสิ่งที่ นักวิชาการของประเทศไทยสมควรที่จะได้รับ นะคะการสนับสนุนเราสามารถที่จะนำเอาผลงานเหล่านั้นเนี่ยมาสู่รูปธรรมให้ได้มากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณกระทรวงพลังงานนะคะที่ได้กรุณาให้โอกาส กับประชาชนในการที่จะช่วยกันนะคะผลิตไฟฟ้าเพื่อนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้กับประชาชนนะคะก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะส่วนทางเราต้องขอบคุณคุณครูด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลักการทำงานโดยทั่วไปของ Solar Rooftop นั่นก็คือ เมื่อแสงตกกระทบลงบนแผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์จะเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งไฟฟ้ากระแสตรงที่ได้จะถูกส่งเข้ามาในเครื่องอินเวอร์เตอร์ เพื่อแปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ ไฟฟ้าส่วนนี้จะไหลผ่านมิเตอร์ผลิตไฟฟ้า เพื่อบันทึกการผลิตไฟฟ้าที่ได้ทั้งหมดจากระบบเซลล์แสงอาทิตย์ และทำการส่งไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหรือถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านใช้กำลังไฟฟ้าน้อยกว่าที่เซลล์แสงอาทิตย์ผลิตได้ กำลังไฟฟ้าส่วนเกินจะถูกส่งผ่านมิเตอร์ซื้อขายออกไปสู่ระบบจำหน่ายการไฟฟ้าได้อีกด้วย
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่า Solar Rooftop นะคะจะเข้ามามีบทบาทกับเรามากขึ้นทั้งในเรื่องของการเป็นพลังงานทดแทนทางเลือกใหม่หรือว่าจะนำเอาไฟฟ้าที่เหลือใช้ไปขายเพื่อสร้างรายได้ได้อีกด้วยแต่ยังไงก็ตามค่ะวิธีที่ดีที่สุดนะคะก็คือการช่วยกันประหยัดพลังงานค่ะส่วนวันนี้ค่ะเวลาของรายการ @Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานก็หมดเวลาลงแล้วละค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงเย็นทางช่อง NBT แบบนี้นะคะหรือสามารถรับชมย้อนหลังได้ค่ะทาง YouTube เพียงพิมพ์คำว่า @Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานหรือจะมาพูดคุยติชมได้นะคะทาง Facebook Fanpage ค่ะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าการติดตั้ง Solar Rooftop ตามบ้านเรือน สามารถติดตั้งได้ไม่เกินกี่กิโลวัตต์ พิมพ์ @1 10 กิโลวัตต์ พิมพ์ @2 20 กิโลวัตต์ คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาที่เบอร์ 0818135218 ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก 2 ท่านแรกจะได้รับเสื้อ @Energy ตัวนี้ไปเลย
ส่วนเรื่องการระเบียบขั้นตอนการขออนุญาตเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ขอให้ติดตามประกาศของทางราชการต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการไฟฟ้าจะเป็นทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือแม้กระทั่งกรมพัฒนา พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเองซึ่งแม้ว่าอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการออกใบอนุญาตแต่ว่าเป็นกรมที่ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนพลังงานทดแทนในภาพรวมของประเทศครับ